สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์หนานต่อยนะครับ มาชวนท่านผู้ชมคุยกันครับ พูดถึงการเลี้ยงวัวนี่บางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมผมตื่นตั้งแต่เช้าครับ ทำงานบ้าน ออพอสมควรแล้วก็ประมาณสัก เกือบตีห้านะครับ ผมก็นำวัว ที่ ผูกล่ามไว้หลังบ้านเนี่ยนะครับ นำมาผูกไว้บริเวณ พื้นที่โล่งๆนะครับ ใกล้บ้านนะครับ หลังจากนั้นผมก็ ไปเกี่ยวหญ้านะครับ เป็นหญ้าลูซี่ที่ ขึ้นเองไม่ใช่ขึ้นเองอะเขา เขาหว่านไว้แล้วเขาเลิก เลี้ยงวัวกันนะครับ มันก็มีพอมีหญ้า ให้เราไปเกี่ยวมาให้วัวนะครับ ผมก็ได้มา หนึ่งหาบกับหนึ่งกระสอบ กระสอบปุ๋ยเนี่ยนะครับ ก็เตรียมไว้ให้วัวกินตอนเย็นนะครับ ตัวละ ตัวละ หนึ่งกระสอบประมาณนั้นนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบโลครับท่านผู้ชมนะครับ ประมาณสักยี่สิบโล พูดถึงการเลี้ยงวัวเนี่ยมันก็ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยพอสมควร บางทีผมก็คิดว่า เอ้ย จะเลิกเลี้ยงดีไหมนะครับ จะเลิกเลี้ยงดีไหม มัน บางทีก็ อยากเลี้ยงนะ บางทีก็ <laughs> อยากเลิกเลี้ยงนะครับ ที่อยากเลิกเลี้ยงไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับ บางทีมัน มันรู้สึก เออเวลาเราหาย ไปกับ การเลี้ยงวัวหมดเลยนะครับ เวลาเราหายไปกับการเลี้ยงวัวหมดเลย ตั้งแต่เช้ามาก็อยู่กับวัวนะครับ แทนที่จะได้มีเวลาทำอย่างอื่น ตอนกลางวันตอนเย็นก็อยู่กับวัวตลอดนะครับ ต้องหาอะไรมาให้วัวกิน แต่จริงๆถ้า เอ่อเราไม่มีภาระอื่น มันก็ สนุกอยู่นะครับในการเลี้ยงวัว การเลี้ยงวัวเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วมันสามารถสร้าง เงินสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ มูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นทุกวัน จริงๆเราก็ได้ รายได้จากมันแทบทุกวันเหมือนกันนะครับ เช่น การขายขี้วัว นะครับ การเก็บขี้วัว มาตาก ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องอาศัยความขยันความอดทน บางทีถ้าหากว่า เอ่อคนเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมัน มันท้อมันขี้เกียจเลี้ยงแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าขายก็จะขาดทุนนะครับ ฉะนั้นนี่ คนเลี้ยงวัวจริงๆแล้วผม อยากจะบอกว่า ต้องมีความอดทนนะครับบางทีบางครั้งมันก็มีท้อบ้าง เมื่อยล้าเหนื่อย ไม่อยากเลี้ยงบ้างนะครับแต่ถ้าตัดสินใจเลี้ยงแล้ว มันก็ต้องเลี้ยงอะครับ เลี้ยงต่อไป นะครับ ถ้าหากว่าจะขายด่วนมันก็จะขาดทุนนะครับเพราะว่าเราซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างแพง คนเลี้ยงวัวต้อง มีความอดทนอย่างสูงนะครับ ถ้าเปลี่ยนใจเนี่ยก็คือขาดทุนนะครับ เลี้ยงวัวซื้อมาสัก สี่ห้า เดือน สองสาม เดือนเนี่ยนะครับ เลี้ยงแล้วเปลี่ยนใจจะขายนี่คือการขาดทุน อย่างแน่นอนครับ ต้องดูจังหวะต้องดูโอกาสดูเวลาในการที่จะขายวัวนะครับ ก็ คุยกับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้รู้สึก เหนื่อยๆเพลียๆไงไม่รู้ แต่ก็ บ่นไปอย่างนั้นแหละครับ บ่นเล่าสู่ การฟัง จริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เลี้ยงไปเถอะครับ เลี้ยงไป แต่บางทีมันก็อดคิดมากไม่ได้นะนะครับ ยิ่งช่วงนี้นี่ เป็นช่วงที่ สถานการณ์การระบาดของโรคลัมปีสกินอะไรนั่นอีกโอ้ยเยอะแยะมากมาย นะครับ คนเลี้ยงวัวนี่มันต้องมีความอดทนจริงๆ ต้องมีความขยันมากๆ ความเหนื่อย ความล้าความท้อ ก็จะมี เกิดขึ้นได้เสมอๆนะครับ แต่ว่า ถ้าหากว่า อดทนได้มันก็ดีครับท่านผู้ชม เพราะมันจริงๆแล้วผมเลี้ยงวัวมา จะสามปีแล้วมันก็สร้างรายได้ ให้กับเราได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ทั้งการขายขี้วัว การซื้อมาขายไป เลี้ยงแล้วมันได้ลูกเกิดลูก ได้ผลผลิตมันก็มีกำไร แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความ เหนื่อย ความล้า แลกด้วยเวลา แลกด้วยความสุขอย่างอื่น แลกด้วย เวลานี่สำคัญมากนะครับเวลามันจะสูญเสียไปกับการเลี้ยงวัวเยอะเลยครับท่านผู้ชม อย่างเช้าๆมาเนี่ย ของผมเนี่ยผมตื่นมาตั้งแต่ ตีสามนะครับ จริงๆตั้งแต่เวลาตีสามถึงเจ็ดโมงเนี่ยผมสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย นะครับ แต่ก็มาอ่า มาลงเวลาทั้งหมดให้กับวัวไปเลยนะครับ ลงเวลาทั้งหมดให้กับวัว จริงๆแล้วตื่นตีสามนี่โอ้ทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ แต่จริงๆแล้วตีสามผมก็ไม่ได้ให้วัวทั้งหมดนะฮะ ผมมาเริ่มให้วัวตั้งแต่ <laughs> ตีห้านะครับ ตีห้าถึงตอนนี้ก็เจ็ดแปดโมงแล้ว ก็ ต้องให้เวลากับวัว กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเขากินอิ่มกินเสร็จผมก็ต้องนำเข้าคอก เอาไปผูกไปล่ามไว้หลังคอกแล้วก็หาหญ้าหาอะไรมาให้เขากินนะครับ ไม่รู้คลิปนี้จะมีสาระหรือเปล่า มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาร่วมแลกเปลี่ยนมามามาคุย ให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับ ว่าเออการเลี้ยงวัวนี่มันก็บางทีมันก็เหนื่อย ล้าท้อ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยว เหนื่อยมันก็หายไปแหละความล้าเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละเนาะ นะครับ ก็มีอะไรทำดีกว่าไม่มีอะไรทำใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ เอ้าชีวิตไม่ดิ้นก็ต้อง ไม่ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป นะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้แล้ว รายได้ทางเดียวไม่พอหรอกครับ ต้องมีรายได้หลายๆทางนะครับ จุนเจือกันไปเล็กๆน้อยๆ ท่านผู้ชมล่ะครับเป็นไงบ้างเลี้ยงวัวเหนื่อยไหมครับ ก็ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะ ยังไงต่อนะแต่ก็เลี้ยงต่อไปแหละครับดูสถานการณ์แล้วคงต้องเลี้ยงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าผมมีเวลาจริงๆนะถ้าผมไม่ได้ทำงานประจำนะ อาชีพเลี้ยงวัวนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่ ดีมากๆอาชีพหนึ่ง นะครับแต่ว่าบางทีผมก็เหนื่อยแล้วนะครับทำงานตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แทนที่วันเสาร์อาทิตย์จะได้มีเวลาพักผ่อนกับครอบครัวก็ มาดูแลวัวอีก แต่ไม่ใช่ว่าจะทำงานเฉพาะไอ้ไอ้วัวเนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ่ะมันดูแลตั้งแต่ ทุกเจ็ดวันนะครับ ก็เลยรู้สึกเอ๊ะไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกเท่าไหร่ เนาะนะครับก็ทนเลี้ยงกันต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ถ้ามีเวลาสำหรับคนที่ ไม่มีงานหรือ หรือไม่มีงานอื่นใดการเลี้ยงวัวก็ ก็ดีครับสามารถสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเราและก็ครอบครัวได้ ก็บ่นไปเรื่อยก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ คลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ